จะมีขีดๆอยู่แบบนี้ นี่เป็นหัวกันลื่นอย่างดี รู้ไหมว่าหัวไขควงแฉกเนี่ยทำไมต้องเป็นแม่เหล็กแบบนี้ ถ้าเป็นแม่เหล็กแบบนี้แล้วเนี่ยมันดียังไง เวลาเราขันน็อตเนี่ยเห็นไหมนี่ ตัวนี้ดูดกับตัวน็อตได้ดี ทั้งน็อตขาวแล้วก็น็อตดำแบบนี้ จะดูดตัวน็อตขึ้นมาได้อย่างดี ตัวนี้ทำให้เวลาเรา จับน็อต มันไม่หลุดนั่นเอง เวลาเราจับน็อตแบบนี้ทำให้ตัวสกรูน็อตของเราไม่หลุดนั่นเอง แล้วที่สำคัญตัวนี้ดูนะที่สำคัญตัวนี้ ดูที่หัวของเขา จะมีขีดๆอยู่แบบนี้ นี่เป็นหัวกันลื่นอย่างดี ทำให้หัวน็อตเข้าไปกับเกลียวน็อตเนี่ยแน่นยิ่งขึ้น หัวน็อตที่มันเข้าไปกับบากของตัวน็อตแบบนี้เห็นไหมนี่ ใส่เข้าไปปุ๊บ ไม่มีหลุดเห็นไหมตัวนี้ ทำให้หัวน็อตที่เราใส่หัวสกรูเนี่ยมันจะแน่นมากยิ่งขึ้น สังเกตดูที่ตัวขีดของ สังเกตดูที่ตัวขีดของตัว หัวสกรู หัวสกรูจะมีขีดแบบนี้ ทำให้ยึดกับตัวสกรูได้ดี หัวต่อเป็นแบบหกเหลี่ยม ตัวนี้สามารถใช้ได้กับ สว่าน ที่มีหกเหลี่ยมแบบนี้ทั่วๆไป ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย หรือจะเป็นสว่านแบบหัวจับแบบนี้ นี่ก็สามารถใช้งานได้ ใช้งานกับสว่านหัวจับได้ หนึ่งชุดเนี่ยจะได้5ตัวด้วยกัน มีตัวสั้น 1 2 3 4 5 ได้5ชิ้นแบบนี้ ใช้งานกันครอบคลุมเลยทีเดียว อยากเลือกใช้ขนาดไหนยาวหรือสั้นในชุดมีให้ครบแล้ว